DB eFootball
สนับสนุนโดยชยันต์เกมมิ่งเติมเกม eFootball Mobile ถูกกว่าเติมเองรวดเร็วทันใจ ผู้ติดตามรวมมากกว่า เจ็ดหมื่น คน ครบเครื่องเรื่อง eFootball ระวังตัวปลอมด้วยนะครับ เพจจริงกดใต้คลิปเด้อ
สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ DB eFootball กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับจะเป็นคู่รอบรองชนะเลิศนะครับผมจะเป็นสายบนนะครับจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณทาโร่นะครับจากคลับ ซี อาร์ เอ็ม จะเจอกับคุณคอมโบนะครับจากคลับ Project King เอาละครับคู่นี้เป็นคู่รอบรองชนะเลิศเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเข้าไปชิงล่ะครับแล้วก็สายล่างเนี่ยจะเป็นคุณจอมนะครับจากคลับ Prosper จะเจอกับคุณบอลจากคลับ เอ็น จี ยู นะครับผมเดี๋ยวจะมีคลิปให้รับชมกันใน อี พี หน้านะครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาดูแล้วนักเตะฝั่งคุณทาโร่กันก่อนนะครับมาในแผน ห้า สอง สาม Quick Counter นะครับผมเริ่มที่ผู้รักษาประตูครับดีด้าสามเซนเตอร์ครับมอลดินี่ด้านซ้ายตรงกลางฟันไดด้านขวาจะเป็นวิเอร่านะครับโอ้โหวิเอร่าตั้งเป็น ซี บี เลยนะครับเกมนี้แล้วก็แบ็คขวานะครับตูรามแบ็คซ้ายเตโอเฮอร์นันเดสกลางรับสองตัวครับผมเจอราร์ดกับซากาเรียแล้วก็เบลลิงแฮมนะครับด้านซ้ายตั้งเป็นหน้าต่ำซอนเนอร์มินนะครับยืนตรงกลางแล้วก็หน้าเป้าสูงสุดนะครับจะเป็นอเล็กซานเดอร์สล็อตนะครับผมโอ้โหของคุณทาโร่มาแผนแบบโคตรแปลกครับน่าสนใจเลยทีเดียวส่วนแล้วนักเตะฝั่งคุณคอมโบนะครับมาในแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม long ball counter นะครับผมโอ้โหดูกองหลังครับผมสี่ตัวยืนชิดแบบในประตูหมดเลยนะแบ็กซ้ายครับโรเบโตคาร์ลอสคู่เซนเตอร์ครับผมฟันไดกับอาราโคแล้วก็รายการนี้ด้านขวาจะตั้งเป็น ซี บี นะครับแล้วก็กลางรับตัวเดียวครับผมวิเอร่ากลางรุกสองตัวครับด้านขวาจะเป็นเลโอเนลเมสซี่ด้านซ้ายจูดเบลลิงแฮมส่วนสามหน้าเป้านะครับยืนเรียงขนานกันซัวเรสด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นลูเมเก้ส่วนลุดกุลิตนะครับยืนตรงกลางตั้งเป็นหน้าต่ำนะครับผมโอ้โหคู่นี้ครับผมแผนโคตรแปลกกันทั้งคู่ครับน่าสนใจทั้งคู่เดี๋ยวมาดูกันว่าแผนใครจะดีกว่ากันเลยครับ สวัสดีครับ ดี บี ขอนำท่านผู้ชมมารับชมคู่รอบรองชนะเลิศนะครับผมจะเป็นการเจอกันระหว่างคุณคอมโบแหละครับจากคลับ Project King จะเจอกับคุณทาโร่จากคลับ ซี อาร์ เอ็ม นะครับผมเอาละครับแชมป์หนึ่งสมัยเจอกับแชมป์สิบสองสมัยนะครับอย่างคุณทาโร่ เอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับจะเป็นคุณคอมโบได้เขี่ยก่อนจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับมาในชุดสีแดงกางเกงขาวนะครับส่วนคุณทาโร่ครับมาในชุดสีขาวผมจะบุกจากขวาไปซ้ายเอาแต่จังหวะแรกโอ้โหยิงไปครับได้ double touch แต่ว่าชนเสาไปก่อน เป็นคุณคอมโบแล้วครับได้ทักทายไปก่อนแต่ว่ายังมีเสาช่วยชีวิตแหละครับสำหรับคุณทาโร่ นะครับมาดูเกมกันต่อครับผม มาที่เฮอร์นันเดสครับ วนเข้าในครับลูกนี้วนออกขวามาเอาละครับโดนเลโอเนลเมสซี่อ่านได้คุณคอมโบไปแล้วครับมาเลโอเนลเมสซี่จ่ายช่องมาลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านแล้วครับคุณทาโร่ตัดได้มาที่เตโอเฮอร์นันเดสอีกครั้งครับแล้วมีช่องมีช่องไหลออกมาที่เบลลิงแฮมจี้ออกมาหยุดนิดนึงพลิกเข้าในม้วนออกมาแล้วก็ได้ cross ไปแล้วก็ยังติดบล็อกอยู่แล้วครับแม่เกมนี้น่าจะมาเปิดโมงอย่างเป็นทางการแล้วครับสำหรับคุณทาโร่เพราะว่ามีหน้าเป้าที่สูงแล้วก็ ล่าง mullet header นะอย่างอเล็กซานเดอร์สล็อตแหละครับ เอาละครับเล่นสั้นมาเฮอร์นันเดสก็จะ cross ก็ไปแล้วละครับแต่ว่ายังติดรายการ แล้วก็ขนานข้างด้วยซอนหนึ่งมินนะครับพร้อมจะบิด curler เฮอร์นันเดสครับผมเคาะคืนออกมาก็ยังฉลับบล็อกครับผม เอาละครับได้นวดต่อเนื่องครับฝั่งคุณชาโร่ชาลากาทาโร่ลูกนี้จ่ายมายังติดเบลลิงแฮมคุณคอมโบไม่สนใจไปกันต่อจะได้สวนแล้วล่ะครับมาที่ลุดกุลิตขยับแล้วดึงครึ่งแล้วพลิกซ้ายมีเติมขวามีแต่งไหลช่องยาวๆมาเตโอครับโอ้โหคุณชาโร่ครับยังยังตามมาเก็บได้แล้วครับจังหวะสอง เบลลิงแฮมครับ มาที่โรเบโตคาร์ลอสจ่ายออกมาก็ไม่ถึงกองหน้าแล้วครับยังไม่ถึงซัวเรส เอาละครับอเล็กซานเดอร์ซอลอสเก็บบอลแล้วก็พลิกม้วนออกมาตัดเข้าในเอาละครับแต่ลูกนี้ก็จ่ายเสียแล้วครับเอาแล้วคุณคอมโบจะได้สวนไหลออกมาที่ลุยโซเลสขนานข้างมาก็ยังติดฟันได้ครับยังมาแก้ตัวได้สำเร็จก็ฝั่งคุณชาโร่ ยกยาวขึ้นหน้ามาเลยครับเป้าหมายอยู่ที่สล็อตเอาแล้วเก็บบอลได้มาที่เบลลิงแฮมจี้ออกมาหลุดเดียวมาแล้วหักเข้าขวาลาขวาลูกนี้ได้ไหม ยังยิงไปติดบล็อกอยู่แล้วครับของจูดเบลลิงแฮมนะ มาต่อเบลลิงแฮมฝั่งคุณคอมโบไหลมาที่โซเลส double touch โยกมาที่ลุดกุลิตอะไรครับขยับแล้วดึงครึ่งแล้วพลิกม้วนออกซ้ายมา โรเบโตคาร์ลอสครับรอจังหวะนิดนึงไหลมาที่เมสซี่เบลลิงแฮมไขว้ต่อ double touch double touch ลูกนี้แล้วก็โอ้โห ยังอยู่เลยครับ โอ้โหสร้างจังหวะอย่างสวยลูกนี้ดูนะครับไหลกันต่อเนื่องแล้วก็ไขว้มาแล้วก็โยกนิดนึงแต่ว่า บอลเนี่ยมันไม่ตรงกรอบแล้วครับ เอาละครับยังได้แค่เสียวยังได้แค่ลุ้นเท่านั้นแหละครับของคุณคอมโบสองครั้งนะครับที่โอกาสจ่อๆในจังหวะแรกเนี่ยชนเสารอบนี้ก็หลุดกรอบออกไปแหละครับนิดเดียว ส่วนคุณชาโร่นะครับมีจังหวะเดียวก็คือยิงไปติดบล็อกนะครับ เรามาดูเกมกันต่อครับผม คุณชาโร่ครับบิวอัพเกมขึ้นมา เตโอครับไหลช่องมาเบลลิงแฮมมีซอนหนึ่งมิลแล้วครับล่างบิดเคอร์เลอร์ม้วนออกมาตอกส้นกลับมาที่เบลลิงแฮมเอาละครับซ้ายมีเติมขวามีแต่งลูกนี้ได้ cross โค้งๆมาลูกนี้ บอลไปเข้าซองซะก่อนครับ บอลมันย้อยนะถ้าเป็นบอลพุ่งๆเนี่ยน่ากลัวแหละครับ เพราะว่าเป้าหมายเนี่ยก็เป็นซอลอตนะบอกเลยว่าให้มงไม่ได้ครับตัวนี้ขึ้นโคตรสูงครับอย่างโกงครับล่างนี้ mullet header นะ สำหรับอเล็กซานเดอร์ซอลอต เอาละครับดีด้าก็เตะยาวๆขึ้นหน้ามาครับมาที่เจลาดต่อมาที่ซอนหนึ่งมิลแล้วครับตรงนี้จะไหลให้ซ้ายแต่ก็ยังติดบล็อกอยู่เอาละครับคุณคอมโบจะได้สวนมาดูกันว่าเพลงนี้จะจบจากขึ้นหนึ่งได้หรือไม่เอาละครับเบิ้ลหลุดเดี่ยวมาลูมินิเก้จะเล่นยังไงแล้วก็งัดมาหลุยโซเลสขึ้นบอลแล้วก็ติดเซฟเซฟเซฟยังยังขึ้นหนึ่งไม่ได้แล้วครับคุณคอมโบโอ้โหโอกาสสามครั้งแล้วครับตอนนี้ แม่ น่าเสียดายครับยังเป็น super save ของดีด้าแล้วครับ เอาละครับคุณทาโร่ไม่สนใจไปกันต่อแล้วครับจะได้ quick counter หรือว่าสวนกลับไหลช่องมาก็ยังไม่ถึงซอนหนึ่งมิลแหละครับฟานไดยังอ่านได้ดี เอาละครับเบลลิงแฮมครับงัดออกมาลูมินิเก้ครับ รุดกุลิตจี้มา แทงช่องยาวๆให้ลุยเซสก็ยังไม่ถึงครับยังเป็นวีล่าครับยังอ่านเก็บกินได้ดี เป้าหมายอยู่ที่สล็อตเหมือนเดิมนะครับขึ้นโมงอาราโคจังหวะสองยังเป็นฝั่งคุณคอมโบครับเก็บได้โรเบโตคาร์ลอสครับตีวงกว้างมาเลยครับ จี้ออกมาถึงเบลลิงแฮมไขว้ให้ลุยโซเลสเอาละครับมาสามต่อสามลุดกุลิตไขว้มาลูมิเก้โยกโยกแต่งจังหวะไหลช่องมาลูกนี้โอ้โหแล้วก็ลุดกุลิต ทำอะไรครับนี่รุดกุลิต แม่จังหวะแรกเนี่ยเหมือนจะแทงไม่ดีนะครับแต่ว่าบอลมาเข้าทางแต่เหมือนไปแปะแบบซ้ายเบาๆเหรอครับกลายเป็นว่าคืนประตูไปแล้วครับเอาละครับเตโอลูกนี้ม้วนไม่เปิดครับม้วนตัดเข้าในมาไหลช่องให้เบลลิงแฮมแล้วก็มาที่ซอนฮึงมิน นับหนึ่งครับของคุณชาโร่ ซี อาร์ เอ็ม ครับผมดูภาพช้านะครับเตโอครับม้วนมาแล้วก็ส่งต่อให้เบลลิงแฮมแล้วก็ตอกส้นให้ซอนฮึงมินแหละครับ tap in นิ่มๆเข้าไป เอาละครับกลับมาชมกันต่อผม
There will be one minute added time.
เป็นคุณ ชาโร่แล้วครับขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในช่วงท้ายครึ่งแรก โรเบโตคาร์ลอสฝั่งคุณคอมโบแล้วก็แม่ผู้ตัดสินให้ไม่ให้เวลาเลยนะครับไม่ให้โอกาส จบเกมในครึ่งแรกไปแล้วครับเป็นคุณชาโร่ครับขึ้นนำอยู่หนึ่งตุงแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากซอนหนึ่งมินเมื่อกี้เลยนะ ท้ายครึ่ง แรกพอดี
And now I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
เป๊ะครับยิงเสร็จ ก็ทดเวลาบาดเจ็บทันที ครับ <laughs> เอาละครับครึ่งหลังครับจะเป็นงานแก้ของคุณคอมโบแล้วครับมาดูกันว่าจะแก้ได้ดีแค่ไหน นี่ตอนนี้ก็คุณคอมโบครับปรับเปลี่ยนอยู่นะครับ คุณชาโร่เนี่ยไม่แก้เลยนะครับไม่เปลี่ยนใครลงมา
Substitution for Milan,
ไม่เปลี่ยนตัวสำรองด้วยนะ
number three,
เอาละครับกลับมาชมกันต่อผม
Roberto Carlos.
ในช่วงครึ่งหลังครับสลับ
Coming on the field is
ฝั่งกันเป็นที่เรียบร้อย
number twenty-nine,
เป็นคุณชาโร่ได้เคลียร์บ้างนะ
Baron Wan Bissen.
เฮอร์นันเดสครับ จี้ไหลช่องยาวๆเอาละครับแม่นกับเบลลิงแฮมหลุดเดียวมา กลับมาตั้งกันใหม่ครับแล้วก็ cross โค้งๆไปแหมชไมเคิลครับยังตามมา กระโดดเซฟไปได้ครับ เอาแต่ลูกนี้ออกบอลมาไม่ดีเท่าไหร่เบลลิงแฮมได้ double touch double touch ลูกนี้ยิงไปติดบล็อกเอาละครับมาที่เจอราร์ดครับจังหวะต่อเนื่อง play ที่สองจะได้หรือไม่ครับเจอราร์ดนวดวนมาตั้งที่ซากาเลีย ไหลช่องมาก็ไม่ดีเท่าไหร่แล้วครับ เบลลิงแฮมครับผมจะได้สวนกับ quick counter ของคุณคอมโบคอมแล้วคอมโบมาแล้วจ้าไหลช่องมายาวๆลูกนี้เอาแล้วครับยืน <laughs> ไปยืนทำอะไรกันครับตรงนั้น ไม่มีใครเอาบอลสักคนหนึ่ง มาเบลลิงแฮมสายมีเติมความมีแต่งเบิร์นวันซูกับเบลลิงแฮมก็ยังไม่ได้ครับเมสซี่ครับเบิร์นมา คุณคอมโบครับงัดยาวๆมาหลุดกุลิตเล็บกุลุดเบิ้ลกันสั้นๆเอาละครับจังหวะสองมีฉลับนิดนึงบอลไปเข้าทางแต่ยังเป็นอเล็กซานเดอร์ซอลอตเก็บได้ครับฝั่งคุณชาโร่ไหลมาที่ซอนเนอร์มินเอาละครับมีซ้ายเติมซ้ายเติมแต่ไม่ส่งมาที่ซอนเนอร์มินโอ้โหยิงจะตวัดตามน้ำก็แต่ลูกนี้วืดไปเอาละคุณคอมโบจะสวนก็สวนไม่ได้ครับคุณชาโร่เข้าบีบเร็วตอนนี้บอลมาอยู่ฝั่งคุณคอมฝั่งคุณชาโร่อีกครั้งแล้วก็ได้ยิงไปลูกนี้ก็ยังอัดบล็อกไปแล้วครับ แหมมาต่อเนื่องครับในช่วงครึ่งหลังของคุณชาโร่ เพนี้มาของคุณคอมโบบ้างนะครับ
The attendance for this match was eighty thousand six hundred seven.
เดนเมสซี่ครับ เปลี่ยนออกมา ครับจากขวามาซ้าย ซัวเรสเบิร์นมาไลกาดตบไปที่เบลลิงแฮม เอาละครับมาดูกันว่าจะเจาะยังไงล่ะครับหลังห้าทานรกบอกเลยว่าแข็งโป๊กแน่นเปี้ยนะครับ โคตรแน่นครับแล้วก็มีเวลาเนี่ยเป็น ซี บี ด้วยนะเกมนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆแล้วครับสำหรับคุณชาโร่เอาละครับแต่ลูกนี้คุณคอมโบไม่สนใจมาที่ลุยโซเลสยิงติดเซฟเซฟโอ้โห ล้มตัวเซฟได้ไงวะน่ะ เอาละครับไม่สนใจไปกันต่อครับคุณคอมโบนวดต่อเนื่องไหลช่องมาก็ยังติดฟันไดคุณทาโร่จะได้สวนแล้วครับมีซ้ายว่างตวัดยาวๆก็ยังเป็นอาราโคยังยืดขามาสกัดไว้ได้ยังหยุดเกมสวนของคุณชาโร่ได้ครับ สวนเลสครับ จ่ายมาลูกนี้ก็ยังติดฟันได้ครับคุณชาโร่ มาต่อเนื่องไหลช่องยาวๆมาก็พยายามจะให้ซอนฮึงมินแต่ยังเป็นฟันได้แล้วครับเอาแล้วครับแลกกันแล้วแล้วครับตอนนี้ใครจะอยู่ใครจะไปครับใครจะเข้าชิงบอกเลยว่าไม่แน่แล้วล่ะครับตอนนี้เกมมันโคตรจะสูสีแล้วครับ แลกกันเลยครับตอนนี้เอาละคุณคอมโบเปิดเกมมาลูกนี้ยังไม่เปิดวนกลับเข้ามาลุดกุลิตลูกนี้ยิงไปแล้วก็ยังเป็นมอนินี่นะครับยังเหยียดสกัดไว้ได้ ยังได้แค่ทักทายครับยังได้แค่ลูกเตะมุมเท่านั้น เอาละครับแหม มีการหยุดปรับเปลี่ยนนะครับของคุณคอมโบ นี่หน้าจอเป็นของคุณชาโร่นะครับ เปลี่ยนยวนครับลงมานะเป็นหน้าต่ำแล้วก็โอ้โหเปลี่ยนจากซอนนึงมินเป็นเคียซ่านะครับบิดเคอร์เลอร์โค้งๆแล้วก็ วาเวเด้นะครับอีกคนนึง เปลี่ยนมาเล่นเป็น ซี เอ็ม เอฟ เลยนะครับ หน้าจอเป็นของคุณชาโร่นะครับผมไม่ใช่ของคุณคอมโบเนาะ เดี๋ยวของคุณคอมโบเปลี่ยนใครมาบ้างก็ดูกันได้ในเกมเนาะมุมซ้ายบนนะครับผม เอาละครับ คุณชาโร่ครับเสร็จหรือยัง เสร็จไม่เสร็จอ่าส่องนิดนึงครับ <laughs> ลืมส่องลืมส่องนะครับ แหมคุณคอมโบนี่ยังไม่ขยับเลยนะครับเปลี่ยนแค่วันบิซาก้าคนนึงนะแบ็คขวา แล้วก็คุณชาโร่ครับขยับเป็นเทรนต์แล้วครับตอนนี้ แล้วก็เอาตูรามครับมาเล่นเซนเตอร์แล้วก็เอาโมนินี่ออกไปแบ็คนะครับเป็นแบ็คซ้าย แล้วก็โยก จากเอียงซ้ายครับไปเอียงขวาครับตอนนี้ <laughs> โอ้โห เอาละครับคุณชาโร่ครับผมแผนโคตรน่าสนใจครับ จากเอียงซ้ายไปเอียงขวานะครับตอนนี้ นี่เราก็ให้ดูกันแบบสดๆแบบเรียลไทม์เลยนะไม่มีตัดออกแม้แต่อย่างใด คือแบบให้ดูเลยนะว่าสลับการแก้เทคนิคของนักแข่งนะครับคุณทาโร่เนี่ยคือแชมป์สิบสองสมัยในรายการ ดี บี แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายแหละครับ แล้วก็เป็นแชมป์เอเชียปีล่าสุดด้วยนะของคุณทาโร่เป็นตัวแทนประเทศไทยแหละครับคว้าแชมป์ไป ใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะครับส่วนคุณคอมโบไม่ต้องพูดอะไรเยอะมากความนะ นักแข่งหลายคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะครับแล้วก็เป็นแชมป์ ดี บี หนึ่งสมัยนะครับสำหรับคุณคอมโบเอาละครับมาชมเกมมาต่อวาดโค้งมาอ่ะเหลาโค้โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมดูภาพช้านะครับคอร์สมาแล้วก็ไม่มีใครขึ้นประกบเลยนะอาราโคได้โมงเดียวๆตรงนั้น บอลมันตกพื้นแล้วครับ เอาละครับเป็นคุณคอมโบได้ประตูตีเสมอผมในช่วงนาทีเจ็ดสิบกว่านะ เอาแล้วเกมกลับมาสมันเกอเสมอกันแล้วครับเกมจะกลับมามันมากยิ่งขึ้นจากที่มันอยู่แล้วนะครับ เอาละครับลูกนี้แทงช่องยาวๆมาแล้วก็โอ้โห เป็นล้ำหน้าไปก่อนครับคุณคอมโบเกือบได้แซงแล้วครับลูกนี้ แหมล้ำไปแค่ก้าวเดียวเท่านั้นครับ เอาละครับดีด้าครับได้ตั้งแต่ขึ้นมา ยาวๆขึ้นหน้ามาโมงชง บอลไปเด้ครับผมเปลี่ยนแกนมาที่อาโน เอาละครับตรงนี้เบิ้ลกันสั้นๆครั้งหนึ่งไหลช่องมาก็ยังติดรายการแต่เอาจังหวะนี้รายการพลาดมาโยนครับแล้วก็มาที่เมสซี่ย้อยๆโอ้โห แม่เป็นเมสซี่แล้วเขาได้มงแต่ว่าบอลมันย้อยข้ามคานไปแหละครับ เอาละครับงัดยาวๆขึ้นหน้ามาครับ ตรงนี้มงชงกันบอลมาเข้าทางรายการเอ้ยซากาเลียนะผมขออภัยครับ บอลไปเด้ครับเปลี่ยนมาอีกแล้วมาที่อาโน ไหลช่องมาแหมไม่ยุไม่รู้กันกับโยนครับแล้วครับในช่วงตอนแรกเนี่ยคุณทาโร่เนี่ยบุกซ้ายนะตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นบุกขวาแล้วล่ะครับจากซ้ายมาขวา ครับคุณคอมโบจะสวนก็สวนไม่ได้ของคุณทาโร่มาอีกแล้วครับโยนครับหยุดนิดนึงรอจังหวะแล้วป้อไปต่อแล้วก็ตวัดมาโอ้โห บอลมันย้อนหลังอาโนไปแล้วครับ ตามมาเก็บไม่ทัน เอาละครับทุ่มมา ฟันได้ครับผมเปลี่ยนแกนยาวๆมาที่วันบิซาก้าเอาบอลลงได้สวย ต่อให้กับเนมาครับขยับเลยดึงครึ่งแล้วพลิกแต่ลูกนี้จ่ายไม่ดีเท่าไหร่ครับคุณทาโร่จะได้สวนอีกแล้วมาที่อาโนลูกนี้แม่บอลมันยาวเกินไปครับจังหวะแทงมา ครับวินิซุสลูกนี้เบียดบางแย่งชิงถึงก่อนจี้มาแล้ว double touch โยกปั่นโค้งลูกนี้แม่ติดบล็อกซะก่อนโอ้โห ยังครับยังขึ้นสองไม่ได้สองส่วนคุณชาโร่ครับผมจะได้สวนมาดูกันว่าเพนี้จะมีสองจะนับสองได้หรือเปล่าโยนครับจี้มาแล้วจี้จี้จี้ลูกนี้เบียดบางแย่งชิงกันอยู่ก็ยังไม่ผ่านรายการเอาละครับยังกินรายการไม่ได้คุณคอมโบแล้วครับจะได้สวนเอาละครับแลกกันแล้วตอนนี้มาแล้วจ้าเนมาจี้มาฮาแลนด์เบิร์นกันสั้นๆแล้วก็ยังเป็นฟันได้ครับตามเก็บกินไว้คุณทาโร่ครับไม่สนใจครับไปกันต่อเลโอเนลเมสซี่เก็บบอลเบิร์นวันซูหลุดเดียวมาแล้วครับเลโอเนลเมสซี่จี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 มาจีจีจีโยกแล้วก็ได้ไซก้อย ของเลโอเนลเมสซี่โอ้โหนาทีบาปหยาบจัดครับ เฮ้ย โคตรบาปครับแบบนี้ดูนะครับเลโอเนลเมสซี่จี้มา แล้วก็โคตรนิ่งครับแม่ยังหักเข้าขวาแล้วก็ดีดด้วยข้างเท้าด้านซ้ายนะเข้าประตูไป นาทีบาปหยาบจัดแล้วก็หมดเวลาครับผมสรุปว่าเป็นคุณชาโร่ครับชนะคุณคอมโบไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับผมมาได้ประตูที่สองเนี่ยในช่วงนาทีบาปเลยนะครับตีตั๋วเข้าไปรอชิงรอผู้ชนะระหว่างคุณจอมกระทาเจอกับคุณบอลแหละครับเอาละครับ อี พี หน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าใครจะเข้ามาชิงกับคุณชาโร่นะครับผมที่รอชิงในเกมนี้ครับโอเคครับใครยังไม่ติดตามช่อง YouTube DB eFootball ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับวันนี้ ดี บี ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ